ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดเกม Roblox map Blox Fruits แบบฟรีๆนะครับเพราะว่าหลายคนถามถึงนะครับเนาะว่า เดี๋ยวนี้พี่ไม่เอาแล้วนะครับเนาะไป map ตกปลาแล้วนะครับลืมพวกผมแล้วนะครับพวกผมที่เล่น Blox Fruits นะครับเนาะก็คือกูจะโหดมาได้นะครับกูจะหาโค้ดไม่ได้ตอนนี้ขาดพี่ไปอีกนะครับพี่ไม่ลงคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits เลยนะครับไม่เอากันแล้วหรือไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนนะครับเนาะแค่เพิ่มเกมเข้ามาเฉยๆหรือว่าเพิ่ม map เข้ามาเฉยๆนะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของ Free Fire นะครับเนาะแล้วก็ map นะครับเนาะ Roblox ก็จะมีทางด้านของ map Blox Fruits นะครับเนาะ map Fisch นะครับทุกคนเออแต่อีกไม่นานนี้นะครับเนาะอาจจะมีทางด้านของ อาร์ วี หรือว่า Mobile Legends นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับมีใครสนใจหรือเปล่านะครับเนาะถ้าสนใจก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะว่าอยากให้เอาเกมไหนเข้ามานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่ไปเกมไหนพี่แจกเกมนั้นแน่นอนนะครับถ้าอยากได้นะครับทุกคนก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คอมเมนต์ฝากบอกกันด้วยละกันนะครับว่าชอบเกมไหนหรือว่าเล่นเกมไหนอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการไปเกมนั้นให้ดูนะครับเนาะและจะแจกให้ละกันนะครับไม่ได้แจกเยอะก็ต้องแจกน้อยๆให้นะครับทุกคนแต่ได้หลายคนอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับอยากได้ผลปีศาจถาวรนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจถาวรหนึ่งผลสามารถเลือกผลได้นะครับเนาะถ้าถึง เก้าพัน คนดูนะครับก็พี่จะมาสุ่มเลือกจากคอมเมนต์นี้นะครับเนาะและจะทักหาเองเลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่แล้วกันนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้จะมีโค้ดทั้งคลิปนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหลายๆคนอยากได้โค้ดนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับคลิปนี้มีโค้ดทั้งคลิปเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่อยากใส่โค้ดนะครับก็ออกได้ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะครับว่าโค้ดทั้งคลิปจริงๆนะครับเนาะไม่มีแบบว่าการแจกผลถาวรอะไรนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึง เก้าพัน คนดูพี่จึงจะทำการแจกเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับทุกคนสำหรับการแจกนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องทำตามกติกาละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่านะครับโค้ดแรกที่ใส่ไปแล้วเมื่อกี้นะครับเนาะก็คือถ้ามันเร็วไปนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับสามารถหยุดคลิปวิดีโอได้นะครับหรือว่าแคปหน้าจอได้นะครับเนาะเพราะว่าบางโค้ดนะครับก็อาจจะยาวนะครับบางโค้ดก็อาจจะสั้นนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือใส่ได้ทุกโค้ดแน่นอนนะครับเพราะว่าโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านโค้ดคุณเอ็กพีห้าชั่วโมงนะครับเนาะโค้ดรีสแต็กนะครับเรียกได้ว่าสามโค้ดนะครับมีโค้ดเงินด้วยนะครับอยากได้เงินก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ใส่ไปประมาณสามโค้ดแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะแค่ใส่สามโค้ดก็ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเรียกได้ว่าโคตรคุ้มกันไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคุ้มจริงนะครับเนาะเรียกได้ว่าคุ้มจะจ่ายกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า โค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ใส่ได้ทุกโค้ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเราได้ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับต่อโค้ดนะครับทุกคนก็ถือว่าพูดง่ายๆก็คือโค้ดละ ยี่สิบ นาทีนะครับเนาะถ้าใส่สามโค้ดก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าใส่ได้ใช้ได้นะครับก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่ามาอัปเดตโค้ดไปในตัวเลยนะครับว่าโค้ดไหนหมดอายุไปแล้วหรือว่าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่หมดอายุนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตโค้ดไปในตัวแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าปั้นรหัสนะครับหรือว่าอยากใช้รหัสอยากใช้รหัสนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเนาะมีรายได้นะครับเพราะเกม Roblox เลยนะครับเนาะเพราะว่ารับฟาร์มนะครับรับกดคันโยกนะครับเนาะหรือว่ารับเติมอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเนาะถ้าทุกคนนะครับคิดมีแนวทางหานะครับเนาะก็คือหาเงินนะครับสามารถหาได้จริงนะครับเนาะสำหรับเกม Roblox นะครับทุกคนอันนี้นะครับพี่บอกเป็นแบบว่าหลายๆคนแล้วกันนะครับอยากหารายได้เสริมแล้วกันนะครับเล่นเกมนะครับก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าไหนๆเราก็ติดเกมเล่นเกมแล้วนะครับให้เกมนะครับเนาะเป็นจุดหาเงินของเราเลยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่าใส่โค้ดคุณ อี พี ไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะไปฟาร์มฮาเลเวลตันนะครับเนาะไปฟาร์มให้เลเวลตันแล้วก็ประกาศขายไปเลยนะครับเนาะประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาทก็ว่ากันไปนะครับเนาะก็เป็นไก่ตันเลเวลอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าทำเงินได้จริงนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับที่พี่มาแจกโค้ดนะครับเนาะก็หวังว่าให้ทุกคนไปใส่แล้วก็ไปฟาร์มนะครับเนาะเมื่อไปฟาร์มแล้วให้ทุกคนโหดแล้วนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเราอย่าไปยึดติดกับเกมเกมเดียวนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างนะครับเนาะเกม Roblox map Blox Fruits นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีนะครับเนาะก็คือ คนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับคนใหม่ขี้เกียจฟาร์มนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเขาขี้เกียจฟาร์มนะครับเราเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็เอาไปขายให้เขาได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้พูดไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะสำหรับโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับเนาะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตมาหรือว่าโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะในปีนี้หรือว่ายังใส่ได้อยู่นะครับที่ยังไม่ได้หมดอายุไปนะครับสำหรับโค้ดเก่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะได้มาห้าชั่วโมงแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาเยอะนะครับเนาะเรียกได้ว่าห้าชั่วโมงนะครับไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะครับถ้าคนไหนว่าน้อยนะครับเนาะก็ลองไปฟาร์มดูได้นะครับห้าชั่วโมงนะครับเนาะชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ว่าห้าชั่วโมงในเกมนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับห้าชั่วโมงชีวิตจริงๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่านั่งเล่นเกมห้าชั่วโมงนะครับก็คือตาแดงกันไปข้างหนึ่งแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละโค้ดนะครับเนาะใส่ได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ใส่ให้ดูอยู่นะครับเนาะจะใส่ไม่ได้ยังไงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็ได้มาห้าชั่วโมงกับ ยี่สิบหกนาทีนะครับเนาะแล้วก็มีโค้ดเงินอย่างที่พี่บอกนะครับอันนี้เป็นโค้ดเงิน วี สอง นะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือได้สองเบลีนั่นเองนะครับเนาะก็ได้น้อยเกินนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ หมื่น นะครับเนาะหรือว่า พัน อะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะแต่อันนี้ได้น้อยเกินนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าที่เหลือนะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดเงินแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดเงินนะครับก็เป็นโค้ดเงินหนึ่งเบลี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ big news ตอนสุดท้ายนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเนาะเท่าที่หามาได้นะครับก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับเนาะสำหรับโค้ดใน map นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่ละกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูมีการแจกผลปีศาจถาวรแน่นอนนะครับเนาะทุกคนจะได้แน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และผู้ติดตามใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะมีคลิปเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับอยากรู้ว่าเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็รอติดตามวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย